สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสายคอบอลนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมคนเดิมเจ้าประจำเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับคู่ทางหน้าเฟซนะคะ ที่เหมยลี่ให้ไปเมื่อวานนะคะ คู่นี้ให้กดสูงแรกที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ กับสูงเต็มเกมที่ สาม ลูกนะ จบเกมครึ่งแรกนะคะ ก็ปาไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์แล้วนะคะ ก็ได้กินเต็มไปนะสำหรับครึ่งแรกนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็ยกไปนะคะสำหรับคู่นี้นะอ่ะเราไปดูกันต่อกับทางคู่ทางหน้า YouTube นะคะ คู่นี้นะคะ จบเกมครึ่งแรกไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ยกไปนะคะสำหรับครึ่งแรกนะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็กินเต็มไปนะคะสำหรับครึ่งหลังนะคะ เต็มเกมนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดวันนี้กันต่อเลยนะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เหมยเรียกมาฝากในนี่เลยนะ พรีเมียร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะคะ พบกับสเปอร์นะคะ คู่นี้แข่งกันในเวลาตีสองครึ่งนะคะอ่าเราไปดูข้อมูลสถิติย้อนหลังกันต่อเลยนะคะ คู่นี้นะคะ พบกันนัดล่าสุดนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ เป็นทางฝ่ายสเปอร์นะคะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสองนะคะ ครึ่งแรกก็มีสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ สิบ นัดหลังนะคะ มีสกอร์ครึ่งแรกแทบทุกนัดเลยนะ เราไปดูนะ สิบ นัดหลังของทางเจ้าบ้านกันต่อเลยนะคะสิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ ห้า นัดนะ เสมออยู่ที่ สอง นัด แล้วก็แพ้ไปที่ สาม นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ เก้า นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง นัดนะ เราไปดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันต่อเลยนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือน สิบ นัดหลังนะคะ ชนะอยู่ที่ ห้า เสมอ สอง นัด แล้วก็แพ้ไปที่ สาม นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่อ่าแปดนัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่หนึ่งนัด ส่วนอีกหนึ่งนัดนี้นะคะ ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ อย่าไปโฟกัสมันมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เราโฟกัสสิ่งที่อ่านี่เลยดีกว่า สกอร์ที่ทั้งสองทีมนะคะ พบกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ครึ่งแรกนะคะ ก็มีสกอร์นะ ครึ่งหลังก็มีสกอร์สูงพอสมควรนะคะ ไปค่ะ เราไปดูราคาบอลกันต่อนะคะ คู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะ ให้กดสูงแรกที่หนึ่งลูกนะคะเหมยลี่คิดว่ามีแน่นอนเลยหนึ่งลูกนะคะ หรือถ้าใครนะคะอ่ารอรอได้นะ ใจเย็นนะคะ ดูบอลอยู่ก็ ค่อยๆกดนะ ก็ดูดูไปสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ รอให้บอลแข็งไปก่อนนะคะ แล้วก็กดนะคะ ราคานี้นะคะ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะ รอให้น้ำนะคะ ไหลขึ้นไปมากกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยกดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าบอลมันแข็งเร็วนะคะ น่าจะมีสกอร์เร็วก็สูงแรกที่ หนึ่ง ลูกนะคะ กดไปเลยนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่ให้แนะนำให้กดนะคะ นี่เลยนะคะ ในราคา สองจุดห้า นะคะ ก็สกอร์สูงน่าจะมาแน่นอนนะคะสำหรับทีมนี้นะ ครึ่งแรกด้วยนะคะ ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะ น้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ต้องฝากไว้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ กับกลุ่มนะคะ วี ไอ พี ยูฟ่า แปดแปด เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ในกลุ่มนะคะ ก็จะมีอ่าป๋าเงียมนะคะ พี่เป็ด บังมีน พี่บิ๊กจอร์ดนะคะ เจ๊ดาวนะคะ ก็ส่งทีเด็ดกันแบบรัวๆเลยนะคะ ทั้งกดบอลสดนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้นะคะ ทางกลุ่มนะคะ มีกิจกรรมนะคะ ให้ร่วมสนุกนะคะ ทายผลนะคะ อ่า เลขท้าย สอง ตัวบน สอง ตัวล่างแจกเงินรางวัลรางวัลละ ห้าร้อย ด้วยนะคะ ไม่จำกัดรางวัลนะ อ่า ใครสนใจนะคะ ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะคะ ทุกคนแอดแล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ น้องเหมยลี่ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook นะคะ YouTube นะคะ หรือใน ไลน์ นะคะ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ